กรณีล่าสุดก็คือกรณีของรุ้งปนัสยา ที่ได้มีการโพสต์ภาพนะ โพสต์ภาพอะไรโพสต์ภาพเจ้าตัวเนี่ย หิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมหรูนะ โดยที่เจ้าตัวเองเนี่ย นะนี่ คือจะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ย รุ้งเองตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะ
ค่ะ
แล้วในมือเนี่ยหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมหรูนะอันนี้หลุยส์วิตตองนะ
อืม
ราคาถ้าเป็นของแท้นะ ก็ประมาณ 200,000 ใช่ไหม
แพงมากเลยค่ะใช่ค่ะรุ่นนี้
อันนี้ถ้าแท้นะแต่ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ยืนยันนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอ้าว เรียนยังไม่จบ
ยังไม่ได้ทำงาน
นะ แล้วก็ทำไม สามารถที่จะใช้ของแบรนด์เนมอย่างนี้นะแต่เจ้าตัวเองเนี่ยฐานะครอบครัวทางบ้านเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบนะแต่นี่คือคนในโลกออนไลน์จับจ้องเพราะเป็นแกนนำม็อบนะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต่อสู้เรื่องความเท่าเทียมนะ